สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็จะมาทำคลิปสอนนะครับ เกี่ยวกับการเล่นเกม Ragnarok Landverse นะครับเป็น ที่เป็นระบบ เอ็น เอฟ ที นะครับย้ำไว้ก่อนคือเซิร์ฟจริงนะครับอันนี้นะฮะก็บางคนอาจจะไม่เข้าใจเรื่องระบบเกี่ยวกับเหรียญซื้อของอะไรต่างๆนะครับแล้วหลายคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับว่า เปิดตัวเกมมานะครับเขาให้ทำการ ตอนนี้มันคือโค้ช มันคือ closed beta ใช่ไหมคือให้เรา test นะครับแล้วสามารถใช้เหรียญนะครับ ในเกมนะครับแบบเหรียญแบบ test นะฮะในการซื้อขายได้อย่างสบายเลยนะครับผมบางคนไม่รู้นะครับก็เล่นไปเรื่อยๆนะเพราะว่าใครที่ทำเลเวลได้ตามกำหนดก็จะได้รางวัลในช่วงเปิดตัวอ่าในช่วงเปิดเซิร์ฟจริงนะครับโอเคนะครับอย่างผมเนี่ยใส่หมวก นี้ได้ยังไงหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับก็เดี๋ยวมาดูคลิปนี้ผมจะสอนให้ทุกคนเข้าใจนะครับ เบื้องต้นนะครับเล่นยังไงนะฮะ อันดับแรกนะครับให้ทุกคนไปสมัคร นะครับที่หน้าเว็บพวกนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับก็ให้ทุกคนนะครับคลิกที่อ่า P Regis นะฮะแล้วก็เข้ามาใส่อีเมลตรงนี้นะครับแล้วก็กดติ๊กถูกตรงนี้แล้วก็กดตกลงไปนะครับแล้วทางอีเมลเขาจะส่ง ตัวยืนยันไปให้เรานะครับให้เรากดยืนยันนะครับเสร็จแล้วรอสักครู่นะฮะทางอีเมลเขาก็จะส่งเป็นรหัสเกมของเราแล้วก็เป็นอ่า password แล้วก็ อ่ะพูดขออภัยนะมีทั้ง ไอ ดี และ password มาให้เราในอีเมลนะครับเราก็ล็อกอินเกมเข้ามาแล้วก็ ใส่รหัสได้ นะครับพอใส่เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เข้ามาหน้าเกมอย่างเงี้ยเสร็จใช่ไหมอ่ะแล้วเรายังไม่มีเหรียญ เอ็น เอฟ ที เรายังไม่มีเหรียญมันต้องใช้เหรียญอะไรซื้ออย่างผมเนี่ยเห็นไหมผมมีต้องโอ้โหหกแสนคิตตันเนี่ย <coughs> ผมสามารถซื้ออะไรก็ได้ในร้านค้านะครับไม่จำกัดเลยนะครับผมอ่าทำยังไงนะครับเบื้องต้นนะครับตรงนี้ต้องอ่าต้องอาจจะต้องกด stop ฟังหรืออาจจะต้องทำตามผมไปช้าๆนะแต่ผมจะอาจจะพูดเร็วไปบ้างก็ย้อนดูเอานะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์หน้านี้ไว้ให้ที่ใต้คลิปแล้วกันให้ทุกคนเนี่ยไปอ่านดูตรงเนี้ยตอนแรก ผมอ่านอันนี้แหละผมสามารถเล่นได้เลยนะครับเนี่ยกดแปลไทยดูนะครับแล้วก็ลองดูนะครับรายละเอียดต่างๆมันทำยังไงไม่ยากนะครับวิธีการเอาเหรียญเข้า MetaMask ของเราเป็นระบบ test นะฮะ โอเคนะครับ อันดับแรกเราต้องมี MetaMask นะครับมี MetaMask เสร็จแล้วนะให้เราทำตามตรงนี้ทั้งหมดเลย นะครับให้ทุกคนมาดูแล้วคุณทำตามทำตามนี้ยังไงก็ได้นะฮะโอเคนะครับแล้วต่อไปเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์อันนี้เอาไว้ให้นะครับเป็นลิงก์ที่เขาให้ค่าแก๊สเป็น ที บี เอ็น บี มานะครับผมเป็นเหรียญเดี๋ยวผมอนุญาตให้กดเดี๋ยวผมกดนี้ให้ดูก่อน <coughs> ทำตามทำตามที่ผมบอกแล้วกันนะครับ อ่ะเขาให้คลิกขี้ไก่นะฮะ สองรอบ โอเค ตรงนี้นะครับให้เราเอารหัสกระเป๋า MetaMask เรามาใส่ในนี้นะครับ หลังจากทำตามตรงนี้ทั้งหมดแล้วนะฮะทำตามที่ผมบอกตรงนี้นะครับ ลองอ่านดูไม่ยากนะครับ เพราะผมไม่อยากจะอ่านนะ เดี๋ยวมันจะยาว ให้ทุกคนนะครับทำเสร็จหมดแล้วเรามีอ่า testnet ของ บี เอ็น บี ละใน MetaMask เราก็เอากระเป๋ามาใส่ตรงนี้ แล้วก็กดคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็กดที่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะ เหรียญมันก็จะเข้าไปเลยนะครับผม ตอนนี้เรามีค่าแก๊สละ แล้วเราทำยังไงต่อนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์อันนี้ไว้ให้อีกอันหนึ่งนะครับ หลังจากที่เรามีกระเป๋า MetaMask แล้วก็มีค่าแก๊สเสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยล็อกอินกระเป๋าของเราตรงนี้นะ ล็อกอินเสร็จแล้วอ่ะ ก็ให้ทุกคนเนี่ยกด give ตรงนี้นะครับ นี่กด give ตรงนี้ กดหนึ่งครั้งคุณจะได้ หนึ่งร้อย ยู เอส ดี ซี นะครับ หนึ่ง หนึ่งร้อย ยู เอส ดี ซี นะ ตอนนี้ผมมี สามร้อย ยู เอส ดี ซี ผมกด อ่าใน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 การอัดวิดีโออาจจะไม่โชว์นะครับผม มันจะขึ้นตรงนี้ใน MetaMask ด้านขวามือนะครับ ให้เรากดยืนยันนะฮะ เดี๋ยวดูนะครับ จาก สามร้อย ตรงนี้จะเป็น สี่ร้อย ทันที รอสักครู่นะครับ แต่อย่างเงี้ยคือการปั๊มเงินนะครับ จนกว่าค่าแก๊สเราจะหมดนะฮะ โอเค รอสักครู่นะ ขึ้นมาละ สี่ร้อย นะ สี่ร้อย ยู เอส ดี ซี ก็ หนึ่ง ยู เอส ดี ซี มันก็เฉลี่ยเงินค่าดอลลาร์นะฮะ ประมาณ สามสิบสอง สามสิบสี่ บาทประมาณนั้นนะครับ โอเค ต่อไปยังไงต่อ ผมมี ยู เอส ดี ซี เป็น testnet แล้วนะครับ อยู่ใน MetaMask ผมแล้วนะ ผมก็ทำการเอา ยู เอส ดี ซี เนี่ยไปซื้อเหรียญในเกมนะครับ เหรียญในเกมเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์นี้ไว้ให้อีกนะฮะ มันคือเหรียญ Ion เหรียญ Ion นะครับ อ่ะ ผมมีอยู่ สี่ร้อย ยู เอส ดี ซี มาดูกันนะครับว่าผมจะซื้อเท่าไหร่ดีจำนวนเท่าไหร่ดี แต่ตอนนี้มันปั๊มได้เราสามารถซื้อได้เต็มแม็กเลย อ่ะโอเค ผมจะซื้อทั้งหมด สี่ร้อย ยู เอส ดี ซี นะครับ แล้วผมก็จะได้ทั้งหมด คือค่าเฉลี่ยของมันคือเท่ากันเลยนะ เท่ากับว่าเหรียญ ไอออน จะราคาเท่ากับเหรียญหนึ่งดอลลาร์เลยนะครับผมก็ราคาเท่ากัน โอเค ผมกดตรงกลางเลยนะครับ <coughs> เสร็จแล้วนะครับ ด้านขวามันก็จะขึ้นมาให้กดยืนยันอะไรต่างๆ อยู่ด้านขวาตรง MetaMask นะครับผมให้เรากด Max ไปเลยนะครับผม มันอาจจะไม่โชว์ในวิดีโอนะ หรือโชว์หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ ก็กด Max เสร็จแล้วให้กดถัดไป อ่า โอเค กดตกลงรัวๆเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เรียบร้อยนะครับ ผมกดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาดูหน้านี้นะครับ มันคืออะไรต่อ อ่ะ แล้วหน้านี้เราจะเข้ามา ตอนนี้ผมจะซื้อของในเกมซื้อยังไงนะครับ กดคลิกที่ตรงขวาบนรูปเพชรเนี่ย นะปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถเลือกซื้อได้อะไรเป็นยังไงนะครับ มาดูกันนะครับแล้วผมต้องใช้เหรียญไอออนซื้อไอ้เจ้าเพชรสีฟ้าเนี่ยยังไงนะครับก็กดคลิกเข้าไปตรงนี้เลย โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะฮะ นี่ ตอนนี้เหรียญไอออนนะครับที่เราทำการซื้อมาแล้วเนี่ยอ่ามันอาจจะต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับมันถึงจะเข้ามาสมมติผมซื้อมาแล้วหนึ่งร้อยไอออนนะครับเท่ากับ หนึ่งร้อยดอลลาร์อ่ะประมาณนั้นนะสมมุตินะผมซื้อมาแล้วนะผมซื้อมาละให้ทำการใช้เหรียญไอออนเนี่ยซื้อไอ้เจ้าเพชรสีฟ้าอีกทีหนึ่งนะครับอาจจะผมจะซื้อเจ้า มาดูกันนะครับอ่ะหนึ่งร้อยไอออนนะครับผมจะได้ หนึ่งหมื่น เพชรนะครับทุกคนอ่ะผมขอเฉลี่ยอย่างนี้ให้ทุกคนฟังเลย ว่าของที่ต้องการในเกมแต่ละอย่างเนี่ยมัน ราคาเท่าไหร่ตีเป็นเงินจริงนะอันดับแรกเลยมันคืออะไรมาดูกันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตซื้อให้ทุกคนเห็นก่อน เลือกเซิร์ฟของเรานะครับ ผมซื้อหนึ่งร้อยนะกดติ๊กถูกตรงนี้ครับ confirm ไปเลยรอสักครู่นะครับ ก็ MetaMask ก็จะโชว์ด้านขวาเหมือนเดิมกดยืนยันนะฮะรอไปนะครับ process รอ confirm นะฮะ เสร็จแล้วเนี่ย มันต้องรอสักครู่นะครับหรืออาจจะออกเกมนะครับสักระยะหนึ่งนะครับมันถึงจะเข้ามานะฮะไอ้เจ้าเหรียญเนี่ยมาละ MetaMask ขึ้นโชว์คืออ่าทำการเสร็จสิ้นหมดแล้วเนาะก็เดี๋ยวอ่ะโอเคผมขออนุญาตเข้าเกมเลย มันก็จะเข้ามาตรงนี้นะครับให้ทุกคนรอสักครู่หรือออกจากเกมแล้วเข้าใหม่ดูนะครับ เรียบร้อยนะครับก็สิ่งที่จำเป็นที่ต้องซื้อนะฮะมันก็จะเป็น อันนี้เลย ปล่อยบอท ผมมองยังไงว่าปล่อยบอทก็สำคัญในยุคนี้นะฮะเป็นบอทของเกมนะครับเป็นรีโมทเหมือนรีโมทแอร์เลยนะอ่ะก็ มันคืออันนี้นะฮะ สองพันห้าร้อย เพชร นะครับ สองพันห้าร้อย เพชรเท่ากับกี่บาทไทยอ่ะเรามาดูกันนะการปล่อยบอทหนึ่งเดือนเนี่ยคุณจะเสียเท่าไหร่นะ โอเคเดี๋ยวผมจะมาดูกัน อ่าโอ้อันนี้ยังไม่เสร็จเลยโอเค สองพันห้าร้อย นะครับผมจะขอเฉลี่ยเป็น อ่า นี่เลยแล้วกันนะครับ สิบ ไอออนนะครับก็จะเท่ากับ สามสิบสี่บาทตีสักสามสิบห้าไปเลยอ่ะผมตีสามสิบห้าบาทนะครับก็เท่ากับว่า สองพัน เพชรก็จะเท่ากับ เจ็ดสิบนะฮะ เจ็ดร้อย ขออภัยนะครับเจ็ดร้อยนะฮะแล้วก็เพิ่มอีกห้าร้อยตกเฉลี่ยประมาณ หนึ่งพัน บาท เก้าพันห้าร้อยกว่าบาท ประมาณ หนึ่งพัน แล้วกันนะฮะ หนึ่งพัน บาทคุณจะได้ปล่อยบอทได้หนึ่งเดือนถามว่าคุ้มไหม อ่าก็ ต้องดูรายได้ที่เราจะได้รับแล้วกันนะครับว่ามันคุ้มไหมนะฮะ เท่ากับว่าอันนี้ทุกคนจะต้องซื้อนะครับซื้อเสร็จแล้วเปิดกล่องมามันจะกลายเป็นรีโมทโอเคสิ่งอันดับแรกที่คุณจะต้องทำคือคุณ set bot นะฮะ โอเคให้มาตั้งค่า Attack ตรงนี้นะครับ อะไรต่างๆคุณลองมาเลือกลองมาเล่นดูไม่ยากมันมีไอคอนมันมีให้เราให้เล่นอยู่แค่ประมาณ สามสี่ อันนะฮะอันอ่าเวลาเราจะไปบอทแล้วก็ double click อันบนได้เลยครับที่เดียวครับมันก็เดินไปตีแบบเพลินๆเลยนะครับไม่ต้องทำอะไร เก็บของให้ด้วยนะฮะ ของเดี๋ยวผมค่อยมาสอนทีเรื่องของที่มัน drop อะไรต่างๆเนี่ยอันเนี้ยอันดับแรกแล้วต่อไปคืออะไรนะครับต่อไปคือ หมวก นะครับหมวกคืออันนี้ อ่าคืออันนี้นะครับให้ทุกคนน่ะซื้อมานะครับสุ่มจนกว่าจะได้หมวกวิ่งนะฮะหมวกวิ่งคือหมวกเปโกะนั่นเองนะฮะอันนี้ผมเพิ่งจะทำคลิปเนาะเลยอ่ายังเปิดได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับก็ได้แองแองริกมานะครับเพื่อความเท่นะฮะแต่ควรจะเปิดหมวกวิ่งนะครับเพื่อทำการเดินไวแล้วก็ฟาร์มเลเวลไวๆนะอ่าประมาณนี้นะครับ หมวกวิ่งแล้วก็ไข่ นะเดี๋ยวเรามาดูการเรื่องอ่าเดี๋ยวผมจะแจกโค้ดในการ อ่ารับของนะครับก็จะเป็นตัวนี้ เนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์หน้านี้ไว้ให้นะครับให้ทุกคนเนี่ย <coughs> แรกๆมันจะเออเออนะครับเปิดมาเนี่ยคุณ login กับคุณ login ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับเป็น ตรงนี้ login โดยการใช้รหัสของ และของที่ทางอีเมลส่งมาให้นะครับตรงนี้นะที่อีเมลส่งมาให้นะครับแล้วคุณก็ต้องรอสักพักหนึ่งมาถึงจะขึ้น auto มาให้นะแล้วคุณก็ใส่รหัสตรงนี้นะครับผมจะแจกอยู่สามอันนะครับผมสามโค้ดนะครับมาดูนะครับว่ามันได้อะไรบ้างนะครับ กดที่จดหมายนะครับ แล้วกดรับดูนะฮะ กดรับนะครับ บางอย่างผมอาจจะยังไม่รู้นะ อันนี้อาจจะเป็นของตีบวกนะครับผมก็ยังไม่ชัวร์นะครับก็เพิ่งเล่นเหมือนกันเนาะเฮ้ยแร่ Adamantite โอเคอันนี้แหละที่จะสามารถ earn ได้นะครับผมแร่ตรงนี้แหละนะฮะเดี๋ยวค่อยมาสอนกันอีกทีนึงนะครับ แร่ Adamantite น่าจะเอาไว้ตีบวกแล้วก็ไว้ขายนะเซนนี สามโค้ดนะครับอีกอันนึงคือมันแจกรายวันนะอันบนลืมบอก Official เนี่ย นะ มาดูกันนะครับ ว่าได้อะไรกันอีก เอ้ยเอาใหม่ใหม่ เซนนีบ็อกซ์สเตมิน่า เดี๋ยวไอ้พวกระบบ stamina ค่อยมาสอนกันอีกทีดีกว่า นี่ครับสิ่งที่ผมเปิดไปนะครับ ก็ตามที่ผมบอกก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่นี่ของพวกนี้นะฮะ เราค่อยมาว่ากันนะครับ Adamantine อันนี้แร่ที่เอาไว้ earn ได้เนาะเออแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับ ตอนที่สมัคร MetaMask เนี่ยตอนขั้นตอนแรกเนี่ยครับ พอสมัครอะไรเสร็จหมดแล้วเนี่ย มี Testnet แล้วนะครับ ให้ทุกคน add เหรียญนะครับผม โดยการที่คลิกที่รูปเหรียญได้เลยนะครับ ตรงไหนนะ นี่ตรงนี้นะครับ หน้านี้นะครับ ให้ทุกคนเนี่ยคลิกที่ ยู เอส ดี ซี ตรงนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะ add เหรียญเข้าไปใน MetaMask ของเรา แล้วก็คลิกที่ Ion ด้วยนะครับ คลิกที่ตรงนี้เลยนะครับ เหรียญ อ่า เหรียญตรงนี้มันก็จะเข้าไปใน MetaMask ใน Testnet ของเรานะครับผม แค่นั้นเองนะครับ หลักๆเลยใน MetaMask เราก็จะมี ที บี เอ็น บี นะครับ ก็คือเหรียญตัวนี้นะครับ ที บี เอ็น บี แล้วก็ ยู เอส ดี ซี แล้วก็ Ion นะครับ โอเค ก็หวังว่านะครับ คลิปนี้น่าจะมีประโยชน์นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วย งงตรงไหนสงสัยตรงไหนก็ถามได้นะครับ เดี๋ยวค่อยๆทำคลิปมาอัปเดตเรื่อยๆแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ